จักสิรอดคนสิรอดหรือรถรถสิรอด
อืม
<laughs>
อื
เส้นทางเข้าบ้านสาวลาวเนาะ หนุ่มไทยสิบ่ย้านบ่นี่พี่น้อง
เอาคันใดมาก้อนกลับมา
แม่น สบายด
สบายดีี กราบทักทายสบายดี กราบงามๆ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน
เราเราเซโน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านเนาะ กะมื้อนี้ก็มาพบกับพวกเราเนาะ สองน้าหลานสาวบุภากับน้องเมฆเนาะ ทีมงานสองสาวลาวเซโนดำเนินรายการคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องซึ่งมื้อนี้ก็มีน้องเมฆแล้ว
แมว
เพราะว่าน้องเมฆก็หากะมาแต่นาใหม่ๆหมาดๆสดๆร้อนๆเลยมื้อเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> เป็นจั่งใดน้องเมฆไปอยู่นาม่วนบ่
ม่วนอยู่เนาะอยู่นาก็แม่เฒ่าก็เฮ็ดเวียกบ่อยากได้หลายปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่สบายพี่น้อง
อืม
ก็อยู่นาก็หากินแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแบบหาขุด
กินแบบธรรมชาติเนาะ
แม่นขุด
ขุดกะปูบ่
หาแม่นหากบหาเขียดหาตั๊กแตนแล้วก็หาขุดหน่อไม้เอาไปแกงพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนั้นเลยเนาะชีวิตประจำวันอยู่นาพี่น้อง
อืม อืม <laughs> อากาศคือสิดีเนาะอยู่นาน้องเมฆสาวบุภาก็อยากออกอยู่แต่ว่ายังออกบ่ได้เนาะ
แม่นอากาศดี
เพราะว่าย้านแพ้กลิ่นขุยแล้วก็ตาทางเปื้อนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้เนาะสาวบุภาและน้องเมฆก็จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับถนนลาวเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่า หลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่เรา reaction ถนนไทยไปเนาะ ก็แบบว่าถนน อ่า reaction ถนนชนบทหรือว่าถนนทางไปนาทางฝั่งไทยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสวยงามประการตาเนาะน้องเมฆเนาะ เห็นแล้วก็อยากได้มาลาวพี่น้อง
แม่น
<laughs> อยากได้มา อ่า เป็นถนนไปนาทางนาสาวบุภาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
แต่สำหรับมื้อนี้เนาะเราบ่ได้มา reaction ถนนไทยเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมา reaction ถนนทางไปนาหรือว่าถนน อ่า บ่แม่นถนนทางไปนาพี่น้อง ถนนชนบททางฝั่งลาวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ เพียงอยากให้ พี เอฟ ซี เนาะ อ่า ได้เห็นถนนทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใด สาเหตุที่สาวลาว อ่า มักรีวิวถนนไทยญ้อนสาเหตุอันใด เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารับชมพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคลิปนี้เนาะก็ได้มาจากช่อง อ่า ไม ไมสีครัวน้อยๆเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆเด้อเนาะ คลิปก่อนหน้านี้ก็มี พี เอฟ ซี เพิ่นว่าเอาคลิปนำคลิปมา reaction อ่า ก็บ่ให้เครดิตเนาะ สาวบุภาน่ะให้เครดิตทุกๆคลิปเด้อ อยากให้ พี เอฟ ซี อ่า เบิ่งคลิปจนจบเนาะ แล้วก็จั่งรู้เนาะว่าสาวบุภาน่ะให้เครดิตทุกคลิปเนาะ บ่ว่าจะเป็นการ อ่า บอกชื่อคลิป แล้วก็เป็นการอิหยังก็แปะลิงก์ใต้โพสต์เนาะ สาวบุภาก็แปะไว้ให้เพิ่นเด้อพี่น้อง อ่า แล้วก็ปัจจุบันนี้เนาะสาวบุภาก็เฮ็ด อ่า Facebook Reels นำเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝาก พี เอฟ ซี เข้าไปให้กำลังใจสาวบุภาแหน่เด้อที่ Facebook Reels เนาะ เดี๋ยวสาวบุภาจะแปะ อ่า รูป รูปชื่อเฟซ Facebook ไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายก็ยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปผ่านการ reaction พร้อมๆกันเลย
หนทาง
โอ
นี่ทางเข้าบ้านวังก้อเด้อเมืองคำเกิดแขวงบริคำไส
้
เจ้าเบิ่งอ้าวไปก็บ่ได้เจ้าเอ้ย
อ๋อเนาะพี่น้อง
นี่
เก๋อ
แม้แต่เปิดเกิบยากยังบ่ยากไหว
แม่น เพิ่นจะเปิดงามนะพี่น้องเนาะ
นี่ควันรถ
ทางเปื้อนแฮงอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ
ควันรถไป ตาย
ไผสิกล้ามาพี่น้องทางเนี้ย
พิลึกฮึกหืน
ทางเปื้อนแฮงอีหลีนะ
จักสิรอดคนสิรอดหรือรถสิรอด
เส้นทางเข้าบ้านสาวลาวเนาะ
อืม
หนุ่มไทยสิบ่ย้านบ่เนาะพี่น้อง
เอาคันใดมาก่อนก็มา
แม่น
บ่เอาเอาเอาตีนสักประตูนะ
รถสิมาได้บ่พี่น้องเอ้ย
นะ
มือมันหนีเนาะย้านรถล้มพี่น้องอันตรายแบบนี้เนาะเป็นดินดากพี่น้องพี่น้องมันมื่น
โอ้ตายแบบนี้ละตายเลย
<laughs>
ตายน้ำขี้ตกทางนี่แหละ
คล้ายๆแบบนี้อะทางไปนาสะบุภาเนาะพี่น้อง
แม่นแต่ว่าบ่แรงขนาดนี้พี่น้อง
ย้านบ่าวไทยย้านเด้เนาะ บ่าวไทยสิมาหลิ้นนำสาวลาวนี่ย้านหนทางก่อนแหล้วเนาะพี่น้อง
แม่น แม่นย้านหนทางแล้วบ่กล้ามาแล้วนี่
<laughs> อย่าฟ้าวย้านสาวลาวเด้อ <laughs> ทางเข้าหมู่บ้าน
แม่น
คักขนาดเลย
เอฟซีปกล้าขึ้นเลยหรอก
แม่นคักหลายพี่น้อง
บ่ว่าสลิงแหงขึ้น
เปิ้นแฮงเพิ่นจะก็เปิดเกิบย่างพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
รถตู้
โอ
อือ้ รถพี่น้องอือ
อ๋อ
อ๋อ รถแคมแคมของรถจนเปื้อนเนาะพี่น้องหน้าเหลืองเนาะพี่น้องอือ
บืน ๆ ๆ พี่น้องเอ๊ย
แม่นน่ะอือ
ป๊าดโต
สู้สู้แรงอีหลีพี่น้องเอ้ย
สู้ชีวิตพี่น้อง
แม่สู้ชีวิตขนาดพี่น้อง
สู้ชีวิตขนาดเลย
อืมอืมอืม
รถจนเปื้อนจนหุ่มพี่น้องเอ้ยติขี้ดินโละขี้ตมเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อแหงสมควรนะเฮ้ยกันรถเนี่ย
สู้ชีวิตแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย
เกิดมาก็เคยเห็นรถสู้ชีวิตพี่น้อง <laughs> คักขนาดเนาะ
แม่น
เฮาเฮาเป็นแล้วเหรอเฮา
ก็ก็มีคนเที่ยวมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
รถจักรก็บ่อยากก็ก็ย้านเนาะพี่น้องเนาะคันมาทางนี้ก็ย้านเพราะว่าย้านรถล้ม
มึงยังถ่ายรถ แม่สสิตั้งแล้วเหยมึงวะให้เลยหาขึ้นเลยหาขึ้นเลยทองจะได้บ่รถตู้ให้เลยรถตู้มันต่ำกว่านะสูงกว่าโอ้ยตายตายตายขี้ตม
<laughs>
เพื่อสิฮอดในเมืองหายใจทิ่มครึ่งหนึ่งละ
โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง
แม่น
บักม่วง
แม่นบักบักอึพี่น้อง
<laughs>
มาเด้อบ่พี่น้องรถนะ
อ๋อโต
อ๋อสู้สู้ชีวิตอีกแล้วคันนี้พี่น้องอือ ส่งน้ำพี่น้องมีน้ำ
ส่งน้ำเนาะ
แม่บางเทื่อก็ซื้อไปกินเนาะ
อ๋อ
แล่นนำ
ควันตั่วๆเลย
แม่น
และนำรถ
แล่นนำรถพี่น้องอยากขึ้นรถ
อ๋อ ควัน
โอ๊ยตายตาย
รถเกือบมิดทางนี่แม่นเข้าอู่เลยนะพี่น้องซ่อมเลย <laughs> มีถนนนี้ไปก็ซ่อมเลย
เออเออ
อืมรถจักรอืม
เต็มคาราเบล
รถจักรก็สู้ชีวิตพี่น้อง
เต็มคาราเบลเลยทางเนี้ย
เต็มคาราเบลพี่น้อง
หาไว้เลยหาอยู่ถ่ายรถไปยังใครเลยไปเนี่ย
แล่นหลายจนเมื่อยพี่น้อง
หายใจกันมาทั่วท้อง
อืมบ่อยเห็นหนทางก็บ่อยหายใจบ่ทั่วท้องพี่น้องแบบตกใจแรงอีหลีพี่น้องเอ้ยหนทางแบบนี้อืม
ขออนุญาตบาดคำ <laughs> หากกะสิออกเลยทั้งข้างทั้งขี้บ้างทั้งทั้งขี้ทั้งหาก
อิหยังเกาะ
ทั้งขี้ทั้งฮากพี่น้อง
มันเป็นจังไดมันเก่า
ใช่
<laughs>
บ่รู้พี่น้องเอ้ย
เอาทางขี้ทางห้างส่องเอาลุงผัดปลากระเลอมา
ก็ได้จบไปแล้วนะพี่น้องถนนชนบททางฝั่งลาวก็จะประมาณนี้เลยนะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
ส่วนหลายก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง ก็นำมาฝากมาต้อนท่านผู้ชมเนาะ เผื่อท่านใดที่แบบว่ายังบ่เคยเห็นหรือว่าเห็นแล้วก็สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เด้อ
แบบหนทางก็เป็นตาย้านแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย
<laughs> หนทางแบบว่ารถแต่ละคันนี่ต้องสู้ชีวิตขนาดในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวถนนลาวเนาะ ก็ถ้า ถ้า อ่า สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้มักคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลก์กดแชร์เด้อ และหวังว่าเนาะ พี เอฟ ซี จะมักและชื่นชอบในการนำเสนอคลิป อ่า ในการนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็สำหรับคลิปนี้สมุภาและน้องเมฆก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
แม่นสบายดี
สบายดี สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย